สวัสดีครับ สวัสดี FC หมวดชายทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้หมวดชายก็สิพามาดักปลาไหลครับ วันนี้มีบังลันอยู่ บังลันอยู่ห้าหลัง ห้าบั้งนี่ครับ แล้วก็อีจู้ ตุ่มดักปลาไหลครับ อันนี้มีอยู่เก้าหลัง สิมาลองเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับ นี่เหยื่อเฮาเป็นโครงไก่ครับ โครงไก่บด จักสิพอบ่ดูครับนี่ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน สิเป็นจั่งใด สิหมานและบ่หมานครับ พื้นที่เฮากันนี่แหละครับ ที่เห็นๆ นี่ก็คือป่าทูบครับนี่ นี่ครับ เฮาก็สิดักตามนี่แหละครับ ลองเบิ่งครับ หมานบ่หมานก็จั่งว่ากันครับ เดี๋ยว 5 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวไปใส่กันเลยครับ นี่ครับ <coughs> ซี่โครงบดเฮาบ่ค่อยหลายปานใดครับ มันได้มาบ่หลาย แต่ก็สิลองเบิ่งก่อนครับ เห็นบ่น้อพี่น้อง เดี๋ยวขยับกล้องจักหน่อย ลงไปข้างล่าง ใช่ แถวนี้แหละ จุ่มๆ ไว้นี่ ครับ เรียบร้อยบั้งแรกครับ ลองเบิ่งอีจู้ โอ้ย นอนนี่ก็ได้ ทางามันจักหน่อย มันจะได้หอม นี่แหละครับ โอ้ ขึ้นหนัก เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เดี๋ยวไปใส่ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับเนี่ย ยามตุ่มปลาไหล กับบังลันครับ ตุ่มนี่ก็ เบิ่งมาแล้ว จากหลังเนี่ย 5 6 7 7หลัง บ่เข้าจากหลังเลยครับพี่น้อง เลยมาเบิ่งอยู่นี่ อยู่นี่สองหลังตุ่ม ตะมานบ่ อยู่คือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย เงียบกริบเลย เนาะ เดี๋ยวเป็น รุ่นอีก อยู่นี่อีกหลังหนึ่ง ตุ่ม โอ้ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลย ดู เงียบกริบแท้ คืนกับฝนตกดีครับ ละ อู้ เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือเก่า โอ้ บ่หมาน เหลือบังลันห้าหลัง อยู่นี่แหละ ไปละ หืม เอ้า มันคือหางน้อยๆล่ะ โอ้ มีตัวอยู่ครับพี่น้องนี่ แต่มันก็ตัวน้อยแท้ เว้ยว้ายนี่หัว โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยไว้บ่อ เอา เอ้ยบ่แม่นตัวใหญ่ตัวนี้ตัวน้อย เดี๋ยว สิไปปล่อยไว้บ่อ แล้วเบิ่งหลังอยู่นี่ ว้ายเงียบกริบ หลังนี้ เงียบ เอา บ่ถืกซ้ำ มาเบิ่งหลังทางนี้ดู โอ้ย มีบ่เหรอ เงียบครับ เงียบกริบ บ่มีหยังเกิดขึ้น ใกล้แล้วใกล้ บ่ถืกเลย อันนี้ก็เงียบ เบิ่งมาแล้ว เดี๋ยว เหลืออีกหลังหนึ่ง บ่หมาน นี่ก็ตุ่มเบิ่งละ เบิ่งต้องละเก็บ ไปใส่มืดปลาไหล โอ้ย โอ้ย เอ้า พี่น้องมีหางอยู่ นี่ หลังนี่ติดอยู่ครับ ติดอยู่ แต่ตัวบ่ใหญ่ครับ โอ้ย ไปปล่อยเลี้ยงไว้ก่อนบ่ ตัวน้อยครับ เออ โอ้ย เนี่ย หาง โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ซ้ำ เอา เดี๋ยว ปล่อยเลี้ยงไว้ก่อนครับ นี่ ตัวนี้พอได้ผัด นี่ ลงมาใส่
ใส่นี่ก็จะ
เอาแล้วอ๋อเข้าหนืดเด็ด <laughs> มันไหล <laughs> โอ้
เอาไว้เอาไว้
ได้ผัดแล้วได้ผัดแล้ว ตัวหนึ่งก็ยังดี
เตรียมเหล้าเดี๋ยวมา เดี๋ยวจีนมาที่ด้วยแหละ มีเหล้ากินตลอดแหละ
เดี๋ยวไปเก็บทางนู้นกัน รู้จะไปใส่ตรงไหนเลย
ผมไม่ออกเนาะไว้เงี้ยเนาะ ลื่น
ครับพี่น้องปลาไหลหน่อย เดี๋ยวสิปล่อย เดี๋ยวมันใหญ่ขนาดไหนโอ้ยเก็บลัง อันนี้ หน่อยเดี๋ยว มา เดี๋ยวจะเอามันไปปล่อยลงนี่ มันอยู่ในบ่อนี่อึ๊บ เรียบร้อย